โก้ค่ะ พูดถึงวันนี้มาร่วมงานก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมาเป็นกรรมการของ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเอ่อกรรมการให้กับ Miss Earth มาหลายปี แล้วก็ไปทำกิจกรรมกับทางกองประกวด ไม่ว่าจะเป็นเอ่อล่าสุดเป็นเวียดนามไปฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นเวทีที่เกี่ยวกับรักสิ่งแวดล้อม รักโลกนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เรารู้สึกว่าเราเราเป็นส่วนหนึ่งในเวทีเขาแล้วอบอุ่นใจ แล้วก็ที่สำคัญคนที่เป็นนางงามเนี่ยจะต้องมีจิตใจเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบถ้าคนได้สัมผัสเวทีนี้จะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา มันไม่ใช่แค่แสงกระแส แต่มันเพื่อทุกชีวิตจริง ๆ
อืมพี่โก้ค่ะแล้วสำหรับพี่โก้เองคัดเลือกนางงามยังไงจะให้คะแนนนางงามยังไงคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยสำหรับนางงามนะ เราพูดถึงนางงามก็ในความคิดของโก้เลย โก้คิดว่านางงามต้องดูดีก่อน สิ่งที่ดูดีอย่างแรกเนี่ยก็คือในความรู้สึกโก้คือโครงสร้างคือหุ่น อยากให้หุ่นเนี่ยสำคัญก่อน เพราะว่าบางคนอ่ะหน้าสวยตัวเล็กขาสั้น หรือความสูงความยาวไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยมันทำยาก แต่ถ้าเกิดหุ่นมาดีพร้อม หน้าเรามัวทีหลังได้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ตามไปด้วยแบบว่า ความชาญฉลาดไหวพริบ และถ้าเกิดมีคะแนนพูดภาษาอังกฤษได้อีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ควรจะต้องทำได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของนางงามค่ะ
ค่ะพี่โก้ค่ะอยากให้พี่โก้เหมือนอ่าร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้าเนาะกับ
ค่ะ
Miss Earth คนใหม่เลยค่ะ
ต้องบอกว่ายินดีกับน้องๆทุกคนเลยที่มาเป็นเอ่อผู้เข้าประกวดในเวทีนี้ เพราะแต่ละคนจะได้แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ช่วยกันสร้างสรรค์และเป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้าวัวควาย ป่าเขาลำเนาไพรขยะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยอะไฟป่า คือมันมันทำให้เราเห็นแล้วก็เล็งเล็งเห็นถึงแบบว่าผลประโยชน์ระดับโลกเลยนะฮะ ก็ขอให้น้องทุกคนเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าจิตใจที่รักโลกอย่างเงี้ยตลอดไปแล้วเป็นกระบอกเสียง แต่ใครจะได้ไม่ได้ไม่สำคัญ แต่เรามาวันนี้แล้วเราทำดีที่สุด เพราะบอกเลยว่าการเป็นนางงามไม่ใช่เรื่องง่าย เหนื่อยมาก อย่างขนาดพี่ตามไปเก็บตัวแบบไม่ครบทุกจุดอะแต่แต่ละจุดคือน้องแต่ละคนสู้ตายอะคนที่เขามีฝันแล้วเขาแบบว่าอยากจะมาพิชิตฝันเขาในมุมของเขาเนี่ย ตากแดดแดดแรงผิวไหม้บางคนโทรศัพท์หาย คือโอ้ยสารพัดดราม่าแต่ก็คือชีวิตจริงของการประกวดนางงาม
อ่ะนอกจากเวทีนี้ก็ได้ข่าวมาว่าก็เพิ่งจะไปเหมือนรับเป็นกรรมการมาหมาดๆเลยกับอีกหนึ่งเวที
ค่ะ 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 ก็ ค่ะ ก็เป็นดราม่าล่าสุดนะคะ <laughs> เรียกว่าเราก็แบบเข้ามาแบบงงๆเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าตัวเราเองก็เป็นกรรมการมาหลายเวทีนะฮะเป็นเอ่อเป็นเวทีตั้งแต่เด็ก เป็นแบบว่ามิสซิสก็ไปนะฮะ แล้วก็ผู้ชายก็เป็น คือคือคือต้องบอกว่าทำไมเขาถึงเลือกเราก่อนดีกว่า
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็อยู่ในวงการมา สามสิบกว่าปีเนาะเราก็จะมีในเรื่องของ connection หรือว่าการเลือกคนที่คิดว่าคนนี้ทำงานต่อได้ เพราะบางทีบางคนที่เขาจัดเนี่ยเขามองไม่ออกว่าคนเนี้ยมันจะไปต่อได้สุดแค่ไหน เราก็จะเป็นคนเหมือนแนะนำเหมือนเหมือนเหมือนแมวมองอะเนาะไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง แต่ก็คือว่าเราก็มีประสบการณ์มาพอสมควร แล้วก็ด้วยการที่เราแบบว่าอาจจะรู้จักเอเจนซี่รู้จักลูกค้า แล้วก็สามารถฝากให้น้องไปต่อได้ ด้วยเวทีต่างๆเนี่ยก็เลยแบบมาเชิญเราไป แล้วก็เวทีล่าสุดที่ได้เชิญไปเนี่ยก็คือเป็นเอ่อเวที มิสแกรนด์พะเยานะคะ ปากจะอ้าก็ <laughs> กลัวผู้เฉิงก็มาเลย แล้วก็ยังมี เอ่อเรน รวมไปถึงเอ่อมิสฮ่องกง แล้วก็อีกหลาย ๆ คนเลยทีเดียว ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าตัวโก้เองเนี่ย ก็ได้รู้จักกับ พี ดี เป็นงานส่วนตัวนะ พี ดี เนี่ยประกอบไปด้วย สาม คน จะเป็นคนที่อยู่สิงคโปร์คนหนึ่งชื่อคุณกฤษเนี่ย คือโก้รู้จักเขา แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบเป็นหัวหัวหอกหรือว่าคนที่แบบหัวหน้าสุดอะแล้วก็มีอีกสองคนก็จะเป็นคุณเทปกับคุณฮอนะฮะที่อยู่เมืองไทยแล้วก็แถลงข่าวที่ผ่านมารวมทั้งหมด สาม คน แต่ก็ได้โดนทับทามเนี่ยจากคุณกฤษแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาต้องการจะพัฒนาจังหวัดพะเยาเนี่ยให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ทุ่มทุน แต่ทุ่มทุนขนาดไหนเนี่ยเราต้องไปดูงานเปิด ซึ่งงานเปิดเนี่ยเขาก็จะเชิญโก้ไป ซึ่งวันนั้นโก้ยังไม่ได้ร่วมตัดสินยังไม่ได้ร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะ ร่วมทำงานอะไรอย่างนี้เลย แค่ไปเปิดตัวเพราะวันนั้นเป็นการเปิดรับสมัคร แต่พอรับสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า โอ้ย organize เวทีแสงสีเสียง ดาราสปอนเซอร์ แล้วก็มีแบบศิลปินระดับจีนแบบ top five top three มา คือใจเราเนี่ยคิดอย่างเดียวนะ มันเพิ่มมูลค่าให้ฉันมากเลยอะถ้าฉันหันซ้ายไปเจอกัวฟู่เฉิงอะแล้วฉันหันขวาไปเจอเรน และด้านหน้าฉันมันเสี่ยวเสี่ยวจ้านอย่างเงี้ย คือแบบมันมัน proud มาก แต่ proud ได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีกระแสแบบในทวิตเตอร์นู่นนี่นั่นถาโถมเข้ามา จนบางคนคิดว่า โก้เป็นผู้จัด ซึ่งอ่ะคนอาจจะเข้าใจผิดได้ เพราะว่าโก้อะก่อนหน้านี้เคยไปเดินให้กับครูเคนที่เขาเป็น พี ดี ของอ่างทอง โก้ก็ไปเป็นเขาก็ให้โก้ไปเป็น พี ดี ที่อ่างทองด้วยนั่นแหละ แล้วก็วันนั้นเขาไม่ว่างดูคอนเสิร์ตนุกสุธิดา โก้ก็เลยไปเดินแทนเขา พอเดินไปเดินมา คนก็จะเลยคิดว่า อ๋อ เราเป็นหนึ่งใน พี ดี แต่จริงๆอ่ะ โดยส่วนตัวไม่ได้เป็น พี ดี ไม่ได้เป็นผู้จัด ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ชีวิตเป็นแค่คนรับจ้าง แล้วก็เป็นกรรมการเนาะ พอมาถึงงานนี้ปุ๊บเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เรารับผิดชอบ แต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยนะ จิตใจบดดี คือกลัวว่ามีส่วนร่วม <laughs> เพราะว่าตอนประกาศชื่อเนี่ย ภาคเหนือตอนล่างเนี่ย หมู่เฮาเป็นกรรมการคนแรกเนอะ แล้วก็เราก็ขึ้นมาแบบ สวัสดีขอบคุณ อุ้ยภูมิใจมาก แต่ตอนหลังๆเนี่ยเราก็ ทนกระแสแบบสังคมมันไม่ค่อยไหวเพราะมันเยอะเราก็เลยมีการติดต่อไปทางที่คนติดต่อเรามาว่า เอ๊ช่วย ช่วยเคลียร์อะไรหน่อยดีไหมเพราะว่าตัวตัวเราเองอ่ะก็
อา
ไม่รู้จะตอบยังไงคนถามเราเยอะว่าแบบ นักร้องคนนี้ซูเปอร์สตาร์คนนี้จะมาจริงหรือเปล่าเราตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจัดและเราก็ไม่ได้เป็นคนจ้าง
เขาตอบอะไรกับพี่โก้บ้างไหมครับ?
เขาก็บอกบอกว่าเดี๋ยวรอเอกสารแจ้งจากทางกอง
อืม
ซึ่งวันนี้ก็น่าจะผ่านไปวันที่สามวันที่สี่แล้วเนาะ
เออ
ก็ ก็ยังไม่เห็น
เออ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่โก้ได้พูด
อืม
ว่าโอเคในส่วนตัวโก้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่รับผิดชอบหน้าที่แค่กรรมการ
อืม
นะฮะแล้วก็ ที่เหลือก็ให้มันเป็นไปตามระบบของเขาละกัน
เขาไม่ได้ชี้แจงอะไรใช่ไหมว่า แบบศิลปินคนดังกล่าวที่หลายคนเฝ้ารอกันนั้นจะมาจริงหรือเปล่า?
ก็เขาบอกมีเอกสาร
อืม
แต่โก้บอกให้เขาส่งเอกสารส่วนตัวให้โก้ได้ไหม
อา
เขาบอกไม่ได้มันเป็นความลับ
เออ
ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องติดตามจากเขาแหละว่ามันจะจริงหรือจะมาเมื่อไหร่ยังไงนะเพราะเขาตั้งใจว่าจะจัดงานวันที่หนึ่งธันวากับสิบเจ็ดธันวาอันนี้คือที่จองคิวเรา
อา
เนาะซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอนเพราะ
เออ
ขนาด วี ที อาร์ ที่เขาเปิดตัวถ่ายที่พะยงพะเยาอ่ะพะเยาเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากจนบางทีอ่ะคนมองว่าเป็นแค่เมืองผ่านแล้วก็ตอนเนี้ยพะเยาไม่ได้ดังในประเทศไทยนะคะพะเยาดังไปทั่วโลกแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
ซึ่งเออก็เดี๋ยวรอรอคำตอบจากเขาแล้วกันแต่ที่แน่ๆเลยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันเนาะ โก้ก็แบบไปเป็นกรรมการที่เอ่อมิสแกรนด์นะคะวันที่สิบห้ากรุงเทพแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเดือนนี้กันยายนมิสแกรนด์สระบุรีอันนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้รับเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าพี่โก้ก็เห็น drama ใน Twitter อยู่
อะไรนะคะ
พี่โก้ก็เห็นแบบคำถามของชาวเน็ตใน Twitter อยู่
ใช่ค่ะดังนั้นอันเนี้ยโอเคอันนี้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ส่วนน่านแล้วก็อ่างทองก็อยู่ในขั้นตอนแบบว่าต้องไปอยู่แล้วเหมือนกันส่วนจังหวัดอื่นๆยังว่างอยู่นะคะไม่ได้เป็น พี ดี แต่ขอให้ เอ่ออาจจะไปแล้วอาจจะต้องเคลียร์แพทเรื่องราว schedule นิดนึงว่าวันนี้คุณจะแถลงข่าวอะไรกันบ้างเพราะบางทีเราก็ไปแล้วเราก็อู้ดีใจว้าววู้วู้พออีกทีนึงกลายเป็น ใจบดดีเหมือนตกที่นั่งลำบากแล้วไปไปไปไหนเต่าทีวีพูมันชอบแซว บอกแกต้องโดนด้วยแกต้องโดน ฉันจะไปโดนอะไร
พี่โก้แสดงว่าตั้งแต่เกิดดราม่าเข้ามาก็คือมีคนทักมาหาพี่โก้เยอะเลย
ทักเยอะแล้วก็แบบว่าเขาก็บอกว่ามาจริงไหมโกหกไหม มโนหรือเปล่า
อ่า
ซึ่ง ในส่วนตัวเราอ่ะที่เราคุยเราฟังอ่ะเขาก็บอกเรื่องจริง
อืม
ซึ่งตัวเราอ่ะก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมาพูดอะไรเพราะในฐานะเขาก็ติดต่อเรา
อืม
แต่วันนี้มันผ่านไป สามสี่ วันแล้วว่ามันยังไม่มีอะไรบนหน้าเพจ
อืม
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเออเราก็พูดในจุดยืนของเรา
อ่า
ว่าเราทำตำแหน่งไหน
อืม
แต่ส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ของเวทีใครเวทีมันนะคะว่าเขายังคงจะจัดหรือว่าคงยังจะจ้างเราหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดจ้างพูดตรงๆเลยถ้าเรารู้ว่าคนมาขนาดนี้
อืม
ค่าตัวไม่ใช่เรทนั้นนะคะ <laughs>
เออ
อันนี้พอหลังจากที่พี่โก้ได้มีการทักหากันนะคะเรื่องของสัญญาหรืออะไรเงี้ยเราได้มีการคุยกันนอกเหนือจากนั้นไหมคะแบบว่าเหมือนให้กำลังใจหรือว่าเรามีการได้ถามอะไรยังไงกันไหมเอ่ย
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณกฤษต้องพูดก่อนเนาะ
อืม
รู้จักกันมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็เป็นน้องคนหนึ่งที่หน้าตาดี แล้วก็พูดจาดีแล้วก็การงานดี
อืม
คือทุกอย่างดีมากๆแล้วจนปัจจุบันที่เราเห็นภาพเขาในโซเชียลเนาะ ก็ยังดูดีนะฮะก็เราก็ยังงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง คือมันหาคำตอบในตัวมันเองไม่ได้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น
อืม
แล้วทำไมมันถึงต้อง เป็นเรื่องราวแบบระดับโลกขนาดนี้เราซึ่งเชื่อว่าในประเทศไทยก็ ยังไม่เคยมีใครทำอย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำได้คือเขาก็คือแบบ เมืองไทยมาจัดโอลิมปิกได้ปีหน้าก็ให้เขาให้เขาจัดเลยอะไรเงี้ยเขาก็ดึงระดับโลกมาหมดได้แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะขอให้จัดได้เพราะจัดได้เราก็จะได้แบบไปร่วมงานแล้วก็ไปทำให้คนพะเยาเนี่ยเจริญก้าวหน้ามีคนมาท่องเที่ยวเยอะๆทุกอย่างมันดีหมดค่ะยกเว้นแฟนคลับที่แบบบางทีเขาชื่นชอบศิลปินแล้วเขาอยากจะเจอศิลปินในดวงใจอ่ะแล้วเขาถ้าเกิดสมมติว่ามัน มันมันไม่มาตามที่เขาหวังไว้อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวได้
พี่โก้ค่ะแล้วตอนที่บอกบอกให้พี่โก้ติดตามหน้าเพจนี่เขาได้กำหนดระยะเวลาให้พี่โก้ไหมคะหรือว่าให้รอรอรอดูไป
เออ
ไม่ตอนแรกเห็นเขาพูดนะวันแรกๆเลยที่พี่ถามเขาบอกว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
เรื่อยๆอ่
จะโพสต์
อา
า
อืม
อืม
แต่มันเลยไปบ่ายไปแล้วมันก็ยังไม่พร้อมหรืออะไรก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้แล้วผ่านไปสองวันผ่านไปสามวันจน ช่วงเช้าพี่ยังโทรนะ
อา
ตามอ่ะจนแบบเอาให้แบบสุดๆว่าเอายังไงเพราะว่าเราก็แบบไม่อยากแบบ
อืม
ไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะในเรื่องที่แบบสมมุติว่าทำให้คนคลุมเครือ
อ่า
เราไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่เราเราไม่อยากเราไม่ชอบความคลุมเครือ
อืม
เราไปก็ไปจะไปจังหวัดไหนเราก็ไปเลย
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหนือความคาดหมาย
อืม
พี่โก้แอบตกใจไหม เพราะล่าสุดเนี่ยข่าวเรื่องเนี้ย เอ่อ ทางเพจแฟนคลับหลักเขาก็ไปออกหนังสือพิมพ์ทางฮ่องกงเรียบร้อยแล้วว่าเป็นข่าวปลอม
ไม่รู้ไงพี่ถึงบอกว่าบางคนอ่ะ อ่ะอย่างเมื่อกี้ต้องถามน้องบางคนก็ถามนักข่าวถามว่าพี่โก้เป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าคะ
อืม
เห็นไหมบางคนบอกพี่โก้เป็นผู้จัดหรือเปล่าคะหรือพี่โก้รับจ้าง
อืม
organize หรือเปล่าคะหรือไง สรุปโดยรวมแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยก็เหมือนงานอย่างเงี้ยเรามางานเวที Miss Earth ใช่ไหมเราก็มาทำหน้าที่ของเรา จบเราก็รับเงินค่าจ้างแล้วก็กลับบ้านเท่านั้นเอง
อืม แล้วทีนี้พี่โก้มองว่ามันมันมันจะจบยังไงพี่โก้ยังยังไงว่าเออ
เออ มีมีอะไรหน้างงเขาไหมครับ?
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของ
<chuckles>
ลิขสิทธิ์
อืม
เธอคิดว่า ปังนมอ่ะ
อา
แค่ปังนมอ่ะเธอเอาแค่
ปังชา
ปังชาหรือปังนมอะไรเนี่ย เธอว่าเป็นไงล่ะ
อา
ปรับไปกี่ร้อยล้าน
อืม
เออ
ใช่ไหมแล้วลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้มันแรง
อืม
ดังนั้นน่ะทุกอย่างก็ขอให้ทุกอย่างลงตัวแล้วกันนะคะ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายก็ ขอให้โชคดี
โอเคพี่โก้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ภาพนิ่งเลยค่ะพี่โก้